ก็เดินไปไหนก็มีแต่คนเรียกว่าพี่ ก่อนที่จะดู YouTube เห็นข่าวคุณสุรชัย ก็เลยเข้ามาดู เพราะว่าไปทำมาหลายอย่าง ฉีดไขมันตัวเอง ฉีดหน้าเด็ก ร้อยไหม โบท็อก โบท็อกมันก็เหมือนจะดีอยู่ แต่พวกร้อยไหมกับฉีดไขมันตัวเอง มันไม่อยู่อ่ะ แค่สองเดือนมันก็ไปไหนหมดแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรอยู่บนหน้าเลยตอนเนี้ย หางคิ้ว ใจคิดว่าจะทำตาดีไหม หรือว่า จะ มา face ออฟ เพราะว่า ประเทศไทยด้วย ก็ก็อยากจะไปก็ศึกษาก่อน ศึกษาก่อนไป ก็เอาที่นี่ก่อน ก็ที่นี่บอกว่าดีที่สุดในโลกแล้วก็มาที่นี่ ก็รู้สึก โอเคขึ้น หางตาหายตก ก็อยากให้ศึกษาดูให้ดี แล้วก็ ตัดสินใจก่อนทำก็ก็ศึกษาดูให้ดี <laughs> ถ้ายังไงก็มาที่ด็อกเตอร์เซปิงก็ได้ค่ะ อืมก็คิดคิดอยากไปเกาหลี อยากไป แต่ก็ กลัวค่าใช้จ่ายเยอะ ก็เลยศึกษาดูในไทยก่อน แล้วก็เห็นมีโครงการของด็อกเตอร์เซปิง ก็เลยสนใจ ทำที่บ้านเราก่อน รู้สึก happy เพราะว่าเอ่อก็ต้องการให้หางตายกขึ้น ก็ขอบคุณด็อกเตอร์ที่มีโครงการดีๆแบบนี้
ฉลาดสวย ต้องดรเซปิง